สวัสดีครับวันนี้เราพบกับรายการห้าคันพอ เล็กไปปะ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการห้าคันพอ
มันมันกว่านี้หน่อยดิเอา
แล้วอยู่เอาเหรอมันมันกว่านี้นะสวัสดีครับวันนี้รายการห้าคันพอ
มันกว่านี้ ทำรายการทำทีวีเป็นปะเนี่ย ไม่เห็นสนุกเลยวะ
อันนี้เรามาอยู่กับพี่บอยเลสเบียครับ
พี่เบียร์เนี่ยโอ้
อ๋อ
โหคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนอื่นอีกแล้ว
สรุปคือคนเขาเข้าใจว่าพี่ชื่อพี่บอยปะ
ก็มีนะมี
เลสบอยไง
มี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 คนเข้าใจแบบนั้น
นี่พี่เบียร์ครับเดี๋ยวแนะนำก่อนพี่เบียร์ Raceboyz ครับพี่เบียร์เป็นเพจรถที่ดังมากๆใน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
ช่วงเวลานี้ครับพี่เบียร์ทำเพจมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสักสามปีนะครับก็อยู่ในช่วงแรกๆแหละครับที่ที่ทำกัน
มีใครบ้างพี่
เติบโตพร้อมกันก็
สตรีทด็อก
Street Dog Street Metal Moment Racing ครับ
ไอที่พูดมาเนี่ยไม่มีใครมาออกรายการผมเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ตามกันมาแล้วเราเจอกันที่อะไรนะนี่
เอาละ อ๋อแล้วเขาใส่ว่า tie-in ให้ Infinite ด้วยนะ
เออสารนี่สนุกนะงานสนุกงานงานชื่ออะไรนะ
อ่า
อ่านไม่ถูกสักที
Backbeat Rider Trip
อ่า
พี่เบียร์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพี่เบียร์ Raceboyz เนี่ยคำว่า
ครับ
Raceboyz นี่คือมาจากการชอบความแรงอย่างนี้ป่ะพี่
ก็ง่ายๆคือเด็กแว้นเนี่ย
อ๋อเฮียจริงๆคือแปลภาษาไทยแปลว่าเด็กแว้นเหรอ
ใช่เด็กแว้นเด็กซิ่ง
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบเด็กผู้ชายที่หลงไหลในความเร็วอะไรอย่างงี้ไหม
เอ้ยคุณอ่าน <laughs> จากผมไม่ได้
เอาไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่จริงๆเราเขียนไว้แบบนั้นฮะ info เราเขียนไว้แบบนั้นก็คือแบบมันเหมือนของเล่นของเด็กผู้ชาย
อ๋ อ ของอ่า
ต่อให้เราโตแค่ไหนเราก็ยังเล่นอยู่อ่ะ
แต่ก็ต้องโตแหละถ้าไม่โตมันก็เล่นไม่ได้พี่ของพวกเนี้ย
ใช่
แต่ละอย่างที่พี่เล่น
<laughs> ตอนเด็กๆเรายังเล่นแบบรถบังคับเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยใช่เปล่าตอนเด็กๆผมไม่เล่นอะไรแบบนั้นเลย
<laughs> ปั่นกระเจียวตัวเองเล่นอะไรวะ
ห้าคันพอของหนุ่มที่ชื่นชอบความเร็วเดี๋ยวเราจะไล่จากห้าอันดับข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะหมายถึงว่าคันที่บอกชื่อก่อนคันที่ห้าจะได้อยากได้น้อยกว่าคันที่หนึ่งซึ่งห้าคันนี้มีข้อแม้ว่าพี่จะไม่มีรถอะไรอีกแล้วนะมีได้แค่ห้าคันนี้เลยยากนะเว้ยพี่ยากไหมพี่คิดมาเยอะไหม
นะฮะ ครับผม ก็จริงๆเปลี่ยน edit หลายรอบเหมือนกันฮะประมาณสองสามครั้งเอาคันนั้นเข้าคันนี้ออกอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยู่ใน base เดิมอยู่
อืมอ่าโอเคมาคันที่ห้าคือรถอะไรครับพี่เบียร์
คันที่ห้าครับ Honda Beat
เฮ้ย
เมื่อก่อนนี่
มาไงวะ
ไม่ชอบเลยหลังๆมันแบบโอ้โหมันเท่มันเคคา
เฮ้ยมายังไงอะ Honda Beat อะนะพี่เปิดประทุนหกร้อยห้าสิบเอ้ยหกร้อยหกสิบซีซีนะ
ใช่มันเป็น ใช่ หกร้อยหกสิบซีซีอ่าเป็น K car ไงผมชอบรถเค
อ่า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 
car อยู่แล้วมันน่ารักแล้วมันดูยุ่นคนที่ผมชอบคันหนึ่งก็จะเป็นอ่า
โทรมานะพี่โทรมาโทรมา
<laughs> กูลืมชื่อ
โทรมา
วงที่ร้องแกงไตปลาเอ่อ
แกงไตปลาด้วยเหรอ
ชื่อเพลงของแกงไตปลา ผมชอบมากเลย
ยีนายีนาเยนาเยนาอ๋ออินดี้เลยนี่
เยเยนาเยนาใช่ครับ ใช่ครับคือผมอะไปซื้อล้อ อี จี เดิมๆเขาที่แบบไอดอลลานิวาเราชอบอะไรเงี้ย
เอาเหรอเขาเล่นรถด้วยเหรอเขาดูเป็นเด็กอินดี้ที่ไม่น่าจะยุ่งเกี่ยวกับวงการรถเนาะ
ใช่ ให้รถครับ ใช่เขามี อี จี ด้วยตอนนั้นนะใช่มี
เอาเหรอ
อี จี มีแล้วก็มีเนี่ยครับมีบีดจอดอยู่ในบ้าน
อ๋อแล้วพี่ก็เลยชอบ
ใช่แล้วก็มีม่งน้อยอะไรเงี้ยก็ดูแบบเออเว้ยบีดคันนั้นมันสวยจริงๆใช่
ซึ่งก็เลยบีดก็เลยมาอยู่ในอันดับที่ห้าพี่ Honda Beat งงแล้วแล้วภาพ
เมื่อก่อนอ่ะสี่แสนกว่าบาทเองนะห้าแสน
ครับ ตอนนี้
เป็นล้านนะตอนนี้ต้องคุยกัน
เราเราเรา
วันนี้คือคอนเซปต์ของผมคือหนึ่งล้านบาทเลยทุกคันจะอยู่ประมาณหนึ่งล้าน
จริงๆมันเกินได้นะพี่โอใช้เป็นพันล้านเลยนะ
แต่รถที่เราอยากได้มันประมาณนี้
แปดพันเก้า
อันนั้นมอไซค์
คันที่สี่ครับรถอะไรครับพี่เบียร์
Honda Civic Type R ครับ อี เค เก้า
เฮ้ย อี เค เก้า อีกแล้วอ่ะเยอะจังคุณ
ใช่ มันเป็น คนนี้เหรอ
เออคนนี้เขาก็ อี เค เก้า
อ๋อมันน่าจะอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันน่าหลงไหลอะ บี สิบหก เอ หน้า
B บี สิบหก บี
เอ่อ บี สิบหก บี หน้าตาแบบสามประตูอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันระดับโลกอะ
ยังไง อ่าอ่าอ่า อ่าผมจะถามคุณเหมือนกันเมื่อกี้ผมถามคุณนิกเขาไปแล้ว
อ่าฮะ
อี เค ไนน์ สามประตูใช่ไหมพี่ ดี ซี ทู กี่ประตู
สองดิ
แล้วทำไมฝาท้ายมันเปิดกระดกอย่างนั้นเหมือนกันทำไมไม่เรียกสามประตูพี่
เออว่ะ
งงวะ
เอ้ย
อะไรอ่ะสามโลร้อยคืออะไรอ่ะ กูคุยเรื่องสามประตูอยู่
นี่แหละ อี เค เก้า สามโลร้อย
ไทอาร์เลยใช่ไหม
ครับมันมีเสน่ห์ อี เค แต่ อี เค สาม ก็ได้นะผมไม่ติด
ถ้าเอาคันที่จะมาจอดในโรงรถจริงๆก็ต้อง อี เค เก้า ป่ะ
อ่ะใช่ถ้าจะต้องให้เลือกครับ
อืมถ้าแบบพี่มีสิทธิ์แค่ห้าคัน
หรือว่ามีสิทธิ์เลือกได้
สุดท้ายมันก็ต้อง อี เค เก้า ไม่เราไม่คุยกันเรื่องเงินไงพี่พอมันไม่คุยเรื่องเงินสุดท้ายแล้วเราจะเอาตัวพันสามมาทำไม
อ่าไม่คุยเรื่องเงิน อ่ามันก็ต้องตัวสุดนะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นรถที่เป็น Type R ที่ขับดีที่สุดเลยนะ
หรอ
มันก็ไม่รู้ใครเป็นคนบอกเหมือนกัน
เขานี่ใคร
เออไม่รู้ คันที่สามคือรถอะไรครับเอ้ยเดี๋ยวลืมราคาขอดูราคาก่อน
นี่
Type R ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
ล้านกว่าบาท
เมื่อกี้ของพี่นิกเช็คกันว่าสองล้าน
ของล้านเลยเหรอรถแท้นะน่าจะมีครับวันนี้น่าคงน่าจะมีสองล้าน
ไม่มีในตลาดเลย
อ่ะตีไปสองล้านแล้วกันวันนี้ไปขอซื้อเขาคงต้องมีสองล้านนะนะ
เออผมว่าเอาจริงๆถ้าสภาพที่เราอยากได้จริงๆมันก็ต้องสู้แหละคันที่สามคือรถอะไรครับ
คันที่สามคือ Honda Civic Type R
พี่มีแต่ Honda ป่ะ
เอฟ ดี ทู อ่ะมันเป็นรถที่ที่ดีนะแล้วเราเคยได้มีโอกาสได้ลองขับอ่ะมันแบบมันดีจริงๆอะครับแล้วก็มันอยู่ในลุคที่แบบรถบ้าน
อืมหน้าตามันคือเหมือน
แต่มันคือ
Civic เอฟ ดี ธรรมดาเลย
เออแต่มันคือปีศาจชัดๆมันขับสนุกมากกว่ามันอาจจะไม่ได้ปีศาจขนาดนั้นแต่มันขับสนุกผมว่านะมันยังอยู่ใน feel ของแบบเอ่อรถใหม่ที่ใช้งานได้ทุกวันแล้วก็ยังใช้เกียร์แบบ manual อยู่
อ่าหกเกียร์ด้วย
ใช่ความสนุกของมันแล้วก็
เคยี่สิบ ฝาแดง
ใช่แล้วเสน่ห์แบบไม่ว่าจะเป็นแบบภายในแผงประตูอะไรเงี้ยเบาะอะไรเงี้ยครับคือรถเดิมๆมันยังมีเสน่ห์อยู่อะ
อืมอืม
ใช่ไหมอะมัน
ไม่ต้องรถแต่งใช่ไหม
ไม่ต้องแต่งขอเดิมๆเลย
เราไปย้อนกลับไปดูช่องเขาด้วยนะไอ Honda สปอนเซอร์เขาปะวะ ราคาเฮ้ยแต่ผมเห็นรถย้ายเยอะนะนี่เราคุยกันรถแท้นะเราไม่คุยเรื่องรถย้ายแล้ว
ใช่เออ ไม่แต่ว่าผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันย้ายมามันมันก็ย้ายได้ไง
อืม
อารมณ์มันก็ยังได้อยู่อะไรเงี้ยถ้ามาครบๆอะไรเงี้ย
คล้ายๆกัน
แต่ถ้า body เนี้ยผมมีให้งงไว้นะผมชอบ body เอฟ ดี สามพี่เฮ้ยงงเป็นตัวพันสามญี่ปุ่นภายในมันเป็นแบบเบาะดำ Alcantara หมดเลยแล้วเป็นรถเหมือนตัวตัว low ตัวประหยัดล้อตันๆอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีใครทำเพราะเขาย้าย Type R กันหมด
เนี่ยพูดแซงแขกรับเชิญอีกอะ
ก็รายการผม
เอาไปใช้อำนาจแล้วเว้ย
ราคาราคาเท่าไหร่ราคา
ราคา ล้านกว่าบาทครับล้านกว่าบาท
แล้วก็บาทนี้รถแท้ไม่แท้หรอกสอง
ก็หวังว่าแท้นะ
ตีไปสอง
อ่ะสองล้านเขาบอกโอ้โหนี่เกินแล้วเนี่ย
เพราะผมเคยเห็น สองล้านนะ ใช้เงินได้ที่นี่รวย อาร์ เอฟ ดี ทู ไปแล้ว
อ่ะสามระดับมาเป็น Honda แล้ว
อันนี้รายการเขาแล้วเหี้ยคำพูดคำจำอันดับที่สองอันดับที่สองอันดับที่สอง
สามระดับเป็น Honda แล้ว กูส่งให้ส่งให้อันที่สองเป็น อี สี่หก อะ
เฮ้ย
Convertible
เชี่ยมาไงวะเนี่ยบินไกลไปยุโรปเลยนะทำไมทำไม
ใช่
อี สี่หก Convertible ถึงมา
ก็ชอบไม่มีอะไรครับชอบลุคมันเปิดประทุนได้หลังคาผ้าอะไรอย่างเงี้ย
สามมันจะเป็นสามสองศูนย์อะไรอย่างงี้ป่ะหรือจะมันจะจริงๆมันมีสามสองห้าด้วย
อ่า แล้วมันมีตัวที่เป็น เอ็ม สาม เนี่ยนะเราเคยผ่านรถเปิดประทุนมาสองคันเรารู้สึกว่าไปไหนมันแบบ
ไอ้ที่ผ่านมามีอะไรบ้างพี่
เอ่อ เอ็ม อาร์ เอส
เฮ้ยจริงเหรอพี่อะนะไอรายการนี้เป็นรายการเพ้อฝันพี่เอาที่มันแบบเกินจริงได้เลย
ใช่ใช่ อ๋อ เออ
ผมอยากได้แบบรถคันละสามสิบสี่สิบล้านอยู่เหมือนกัน มันทำได้แค่ในรายการนี่แหละ
ก็ ไม่ได้ถาม
อ๋อโอเคครับ
ใครเป็นแขกเนี่ยผมเป็นแขกหรือคุณเป็นแขกเนี่ย
ก็คือแค่อยากเอามาเตจุ้ยหล่อๆเปิดประทุนหน้าหนาว
ใช่ เออไม่ต้องอะไรมากนะ
แต่งงเหมือนกันนะ Raceboyz อ่ะอยากขับ อี สี่หก ไม่ต้อง เอ็ม สาม ด้วยทำทรงเฉยๆเปิดเพลงดังๆขับรถท่านี้
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องเปิดเพลงดังๆเลยแล้วไงอีกนิดคิมลี
เออ
มือจับพวงมาลัยเหรอ
นี่ขับงี้
อ๋อ นี่เหมือนเป็นกูเลย แต่จริงๆผมประทับใจจากในหนังเอ่อน่าจะบุปผาราตรีแต่ตัวนั้นเป็นสี่ประตูที่ผมจำได้นะ
เขามีแต่แบบประทับใจมาจากในหนังที่แบบเพียสวอตแน่นเอาไปเป็นแบบศูนย์ศูนย์เจ็ดอันนี้บุพาราตรี
ไม่ไม่ไม่บุปผาราตรีบุปผาราตรี
เชี่ยเท่ว่ะอันนี้ไม่คิดว่าจะอยู่ใน list เลยครับอันนี้ตกใจจริงอันดับที่สองไปแล้วเมื่อกี้ราคาราคาตีไปประมาณล้านห้า
อ่าล้านห้า
อันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งนี่ต้องมี ปีหน้าต้องมีสัญญากับตัวเองเลย
ปีหน้าจะเอาเลยเหรอ
สัญญาไว้เฉยแล้วทำได้ไม่ได้ไม่รู้
คือรถอะไรครับ
สามห้าศูนย์แซดอ่ะ
เชี่ยมันธรรมดามาก
มันหลงรักมานานเลยต้องได้เลย
จริงเหรอ
ใช่หลงรักมานานมากว่าผมว่าใครก็ชอบนะคนที่เล่นรถ เจ ดี เอ็ม ชอบรถซิ่งอ่ะ
พี่เปลี่ยนชื่อเพจก่อนเลยเอาเป็นชิลบอยแทนอันดับสองกับอันดับหนึ่งพี่ไม่ไม่เลสเลย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันรถชิลไงเปิดหลังคาชิล
สามห้าศูนย์ไม่ต้องเปิดหลังคาก็ได้
อ๋อเป็นหลังคาปกติ
เออหลังคาหลังคาแข็งธรรมดาใช่รถสปอร์ต
รถสปอร์ตอะ
look มันดูแบบสปอร์ตอ่ะ
แต่มันไม่แรงเลยนะพี่
ช่างแม่งจะไปแข่งกับใครโอ้โหรถติดจะตายห่า
ก็ถึงบอกว่าเปลี่ยนชื่อ Raceboyz ไปเป็นชิลบอย
อยากอยากแรงๆก็ทำรถแข่งแค่นั้นเอง
แต่มันมีตัวสองลิ้นมันมี
พี่โอ๊คขับอะเคยบอกรถแข่งก็แข่งไปเลยรถบ้านมันก็ทำให้มันบ้าน
เออให้มันใช้งาน
เลือกเอาไปเลยจะไปทำรถแข่งกับรถบ้านรวมกันทำไม
ผมคิดว่าแบบที่พี่พูดแบบปีหน้าต้องทำให้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องใกล้เคียงอารมณ์แบบเฟอร์รารี่สามห้าห้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่
สามห้าศูนย์ แซด
ใช่
โคตรชิล
เมื่อก่อนสมัยทำงานแรกๆมันผมก็จอกไงแบบว่าตอนนั้นน่ะเราแค่หวังว่าเราจะมีแค่ นาฬิกา G-Shock กับไอแบบ iPod อะไว้ฟังเพลงบนรถเมล์แค่นั้นเอง
เชี่ย life coach ว่ะ
แต่พอวันหนึ่งแบบมันค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆครับฝันเราก็ค่อยๆขยับตาม step
อืมอืม
มันก็เลยวันนี้มันก็เลยอยู่ประมาณเนี้ยเราเล่นรถหลักแสนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
งั้นเดี๋ยวอีกห้าปีผมต้องเรียกเขาใหม่ปะเรียกพี่มาออกอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหผมว่าจะน่าจะลงไปมากกว่าเดิม
เอา
อาจจะไป อาจจะไปขายรถอาจจะไปเป็นรถกับข้าวหรืออะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ กลับมา สามห้าศูนย์ แซด Nismo ไหม
ครับ ไม่ต้อง Nismo ละธรรมดาใช่
เดิม ภายในสีน้ำตาลเนาะ มันจะมีตัวภายในสีน้ำตาลด้วย
ไม่เกี่ยงนะผมอะ
อันนั้นชิวๆอ่ะ
ได้หมดอะ
รถสีอะไร
สีเงินสีดำได้หมดครับสองสีเนี้ย
เชี่ยสามห้าศูนย์
ได้เลย
แซด ว่ะ
ขอแบบไม่แต่งด้วยนะ
ไม่แต่งด้วยเหรอเดิมทุกชิ้นเลยนะ
ใช่เดี๋ยวมาทำเองใส่ล้อจะใส่ล้อชุดหนึ่งพอ
ใส่ล้ออะไรครับ
โอ้จะบอก Nismo ก็ต้องพยายามซื้อให้ได้นะมันเป็นของคู่กันนะครับ
อ้าวแต่พี่บอกว่าไม่เอารถ Nismo ไง
ก็ไม่เอารถ Nismo แต่เอาล้อ Nismo อ่ะ
อ๋อแค่ล้อก็ได้โอเคสวย
รถผมอ่ะคุณยุ่งอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อรถ Nismo ไง
โอเคโอเค
ถ้าเกิดคนที่รู้รู้จักผมครับคลิปแรกของ Raceboyz เนี่ยจะเป็น สามห้าศูนย์ แซด เป็นเพื่อนกันฮะแต่คันนั้นเป็นรถเปิดประทุน
อ๋อที่เอารถเพื่อนไปทำถ่ายน้ำมันอะไรป่ะผมเคยดู
อ่าใช่ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วคลิปแรกก่อนหน้านั้นเนี่ยคลิปแรกสุดเลยถ้าย้อนไปดูครับเป็นสามห้าศูนย์
อ๋อ
แซด อ่าใช่ใช่ใช่
ผมเคยขาย
อ๋อมัน tie-in กันง่ายๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่โฟกัสอะดิ ตอนนั้นน่ะ
เทคนิคอบตมาก
ห้าคันตอนนี้แซด <coughs> ตีไปสักอันหลังคาไม่แข็งหรือหลังคา
นะครับไม่แข็งเลย
เปิดประทุนใช่ไหม
อ่าอ่า
ตีไปสักล้านสามอะล้านล้านสามครับ
เอาที่อยากได้คันจริงๆอะนะณวันนี้คันจริงๆคือประมาณนี้เลยครับ
ซึ่งห้าคันเนี่ยพี่ว่าคันไหนจะได้ซื้อก่อน
สามห้าศูนย์
เอ้าอยู่ที่หนึ่งเลยนะ
ใช่
แล้วก็จะอยู่ตลอดไปปะ
โอ้โหอนาคตอะมีอะไรแน่นอนช่วงนี้ก็มองรถไฟฟ้าครับ
หมายถึงเอ่อเทสลาอะไรอย่างเงี้ยพี่
เยอะ แซด เอส อี วี เอ็ม จี อะไรอย่างเงี้ยจริงผมชอบนะผมมีโอกาสได้ลองขับแล้วผมชอบ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ตลกโดยพื้นเพ
เฮ้ยตลก
นึกว่าเขาเป็นคนตลกโดยพื้นเพอะ
<laughs> นี่อะไรอะรายการอะไรอะ
ผมนึกว่าพี่จะฉีกไปแบบ
รายการตลกวะเนี่ย
บี ที เอส อะไรอย่างงี้ เอ็ม อาร์ ที หมายถึง
เอชเอส อี วี อะของเอ็มจีใช่เออชอบรถไฟฟ้าช่วงนี้
อ๋อเอชเอส อีวี เอ็มจี ด้วยเหรอ
ก็มีโอกาสได้ลองขับแล้วมันราคาไม่แพงแล้วก็
เข้าถึงง่าย
เข้าถึงง่าย
ก็คือเครื่องยนต์ก็คือเอารถเก่า feel feel เราไปละไม่ต้องไปคาดหวังใช้งาน
ใช่
เอาสนุกส่วนรถใช้งานก็ไปไฟฟ้าเต็มแต่ผมยังเปิดยังไม่เปิดใจขนาดนั้นขับรถมันต้องรู้สึกอะไรหน่อยนี่มันไม่เหลือความรู้สึกเลยแค่ขับรถใหม่ผมก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วพี่ทุกวันเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นง่อย
ยิ้มยิ้มแหละอะไรยิ้มยิ้มอ่ะ
ไม่ครับไม่หรอไม่พอพอเมื่อกี้พอเมื่อกี้ชงพี่เบียร์ไปแล้วกูรู้เอากูต้องเล่นเองตบเองละ อ่ามาสรุปห้าคันกันดีกว่าครับเคยดูรายการผมไหมครับ
ครับ เคยดูตอนโอ๊ตไง
อ่า ผมไม่สรุปอะไรเองเลยนะปิดรายการผมไม่ปิดด้วยอ่าไหนพี่สรุปห้าคันของพี่หน่อยครับ
สรุปห้าคันนะฮะก็เนี่ยตาม list เนี่ย ย้อนไปดูข้างหลังได้ว่ามีอะไรบ้าง
พี่คน หนักหนักคุย
ราคา ราคารวมก็ สี่ห้า
เดี๋ยวเราบวกกันบวกกันบวกกัน
หกเจ็ดเจ็ดล้านแปด
เฮ้ยทำไมบวกไวจังอะ
เอ้าเรียนมานี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณไม่เรียนหนังสือหรอ
คันที่ห้าคือรถอะไรครับ
Honda Beat ครับ
หนึ่งล้านบาท
ครับ
คันที่สี่ครับ
อี เค เก้าครับ
อีเค เก้า สองล้านบาท
ครับคันที่สาม เอฟ ดี ทู
คันที่สาม เอฟ ดี ทูสองล้านบาทเหมือนกัน
ใช่ ครับคันที่สอง อี สี่หก ครับ
อี สี่หก ครับ หนึ่งจุดห้า
สามศูนย์ Z หนึ่งจุดสาม เอ็ม ฮะเอ้ยเมื่อกี้คุณ <laughs> ผมต้องบอกสามห้าศูนย์ Z คุณบอกราคาสิวะ
อา อา สามห้าศูนย์ Z คือหนึ่งจุดตีเป็นหนึ่งจุดสามหรอเอ้ยถูกจังอะตีเป็นหนึ่งจุดห้าได้ไหมจะได้เป็นเลขกลม
อืม โอ้หนึ่งจุดสามแล้วกัน
อ่ะหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าจะได้เป็นจะได้กลมไงแปดล้านถ้วน
มันแพงไปหรือเปล่า อ่ะแปดล้าน
กูบวกเลขยังไงวะ
แปดแปดจุดห้าดิ
แปดจุดห้าล้านบาทครับ list ของพี่เบียร์ Raceboyz
ของโอ๊ตเท่าไหร่นะใช้ไปพันกว่าล้านเนี่ย
โอ้ย เฮียคัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอันนั้นน่ะคือเหมือนจะคันเดียวด้วยนะ
อืม
วันนั้นน่ะเราไม่ได้สรุปรวมทั้งคันเว้ยของพี่โอ๊ตคนนี้เสกคันเดียวเจ็ดร้อยล้านแต่ส่วนราคาเนี่ยใครไม่พอใจก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับกูจะซื้อจะขายเท่านี้
อืม ใครไม่พอใจให้คุยน็อตไปฮะ
<laughs> มันมีอีโมจิรูปนั้นไหม
มีส่งมันได้ส่งนิ้วอย่างเงี้ยมาไม่ได้
คอมเมนต์ใน YouTube วันนี้ก็พอสนุกสนานครับห้าคันของพี่ก็ขอบคุณพี่เบียร์มากๆครับสำหรับ
ขอบคุณครับขอบคุณน็อตเช่นกันฮะ
ข้อมูลต่างๆที่ นั่นแหละ
อันนี้จบเลยเหรอ
จบเลยแต่ว่าพี่ฝาก Raceboyz หน่อยครับฝากตัวเองนะ
ไม่ฝาก
ไม่ฝากดังแล้ว
ฝากทำไม เออดังแล้ว
โอเค ไม่ต้องไปสนใจช่องเขานะครับใครที่อยากดูช่องเขาก็เปิดมาดูช่องผมแทนนะครับ
เออ ดู Infinite ดิ
เออดู Infinite Media
ดี รายการดีมีคุณภาพ Raceboyz เป็นรายการอะไรก็ไม่รู้
อันเนี้ยอันเนี้ย
รู้จริงมั่งไม่จริงมั่ง
ที่ที่เป็นการล่อคนไปแบบไหนขอดูซิจริงหรือเปล่า
<laughs> ไปดูรายการน็อตเดี๋ยวพูดมั่วไอ้ที่น็อตทำแบบพูดมั่วเต็มไปหมดเลย
มั่วมั่วมั่วจริง
ดูของมีคุณภาพอย่าง
กูเนี่ย
Infinite Media ใช่ป่ะ Auto Collectible ถูกป่ะทุกอย่าง
เขา
แม่นเป๊ะ
เขาแม่นมากเขาคนพว่กนี้เขาเหมือนแดก
ใช
Google เข้าไป
ใช่หรืออย่างแบบ
ของเราของเราเนี่ยคือเฮ้ยแต่คนอย่างเงี้ยโดนโดนด่าบ่อยนะคนแบบเรา
อ่า
มึงรู้ไม่จริงมึงมาทำ
ไม่ไม่ใช่คนแบบเราคนแบบคุณคนแบบคุณ
อ๋อ
อย่าเราไปเทียบเทียบกันแบบนั้นก็ฝากกดให้หน่อยละกันถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์อ่ะนะก็ก็คิดว่าเออมันอาจจะมีประโยชน์กับคุณไงก็กดไว้
มันต้อง อย่างน้อยถ้าไม่ได้ตังค์ขอยอดวิวเยอะๆยังดี
เออจะได้รู้ว่าแบบเวลาเขามีคลิปใหม่อะไรครับกดเออเวลาเขามีคลิปใหม่ถ้าคุณชอบแบบสไตล์แบบประมาณนี้การเล่าเรื่องแบบนี้อ่ะจะได้เวลามีคลิปใหม่จะได้รู้มันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่ทนดู ผมด้วยครับขอบคุณพี่เบียร์ที่ทนคุยกับผมด้วย
จบแล้วเหรอ อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้วจบจริง
เขาเรียกกูมาตั้งไกลคุยแค่เนี้ย กูมาอย่างไกลเลยปากน้ำสมุทรปราการ ค่าน้ำมันก็ไม่ได้ให้กู
ขับรถเล่นขับรถเล่น
คุยกันห้านาที